ในนามช่องแอนแฟมิลี่
สั่งในนามช่องไหนก็ได้
มีค่าคอมทุกทุกกล่อง
หรือแอนอินบูได้นะคะ
ทุกกล่องมีค่าคอมนะครับ
นะคะ ลุงบอกว่ามีค่าคอมให้
จะให้เวลาแอดมินรับก็บอก FC ว่า ซื้อในนามช่องไหนก็ทำเหมือนเดิม
ไปน้ำแน่มาค่ะมา
ลุงแล้วถ้าตัวเองซื้อใช้ได้ค่าคอมด้วยใช่ไหมคะ
ได้
เฮ้ยเฮ้ยนมเปรี้ยว มานี่ มานี่โอ้โห
ปู่นะคะ
ไปกันใหญ่เลยทีนี้เอา
เข้าไปเลยนะนมเปรี้ยว
นี่ครับลุงพลแจ้งข่าวนะครับ
แต่วันนั้นลุงบอกว่าให้มันครอบครัวลุงด้วยเพื่อ
แต่วันนั้นลุง ครอบครัวลุงด้วย
ผมลงเป็นสีแดงจริงนะเนี่ย
ยูทูบเบอร์ด้วยนะคะ สั่ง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 ค่ะวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
แกม
สวัสดี
หัวแดงเลยครับเนี่ย
ไฮไลท์ไฮไลท์
เกรดนะลุง
ไฮไลท์นะครับ
ยิ่งอายุยิ่งดูเด็กโอ้ค่ะ ขอบคุณนะคะ FC ทุกคนที่ชมลุงนะคะ
สวัสดียามเช้าครับ
อ่าคนมีบุญค่ะนะคะจ้ะ
ที่ชมอยู่ที่นอร์เวย์นะครับ พี่ชื่อพรพิมลนะครับ
สวัสดีปู่ด้วยนะคะ
เนี่ยบรรยากาศล่าสุดนะครับ เมื่อกี้ลุงก็แจ้งข่าว
เออปู่ลุงคะปู่ปู่ไม่มี
ข่าวกับ YouTube นะครับว่ามีค่าคอมมิชชั่นนะครับในการขาย
ลุงรับสมัครทำงานหรือเปล่าปู่จะไปสมัคร
ผลิตภัณฑ์ครีมบำรุงผิวหน้า TP Skin นะครับ
พรุ่งนี้ก็มีงานอยู่นะพรุ่งนี้
นะครับลุงพลแจ้ง
พรุ่งนี้ก็มีงานอยู่นะ
ว่า
พรุ่งนี้มีงานอีกแล้วนะครับ
เออพรุ่งนี้ติดเรียนนะคะ
ห้ามเฉลยเดี๋ยวไม่ตื่นเต้น
พรุ่งนี้หนูติดเรียนนะคะจ้ะ
ยังไงนะ
โอ้เสียดายมากเลยนะคะ
งานอันไหน
พรุ่งนี้ก็มีงาน ของเฮียเดย์
ของของเฮียเดย์
โอ้ค่ะพรุ่งนี้หนูติดเรียนเด้อ
เรา เรา
พรุ่งนี้มีงานอีกนะคะ
หนึ่งวัน
ของเฮียเดย์
จ้ะ พรุ่งนี้เป็นงานของเฮียเดย์
ขายทุกอย่างที่ขวางหน้า
ครับผม
ขายทุกอย่างที่ขวางหน้า
ถ้ามีคนซื้อขาย
ค่ะ
อืม
เขาปลูกใบอันนั้นเราไปซื้อใบนั้นมาปลูกปะใบอะไรนะกระท่อมนะถูกกฎหมายแล้วปลูก
อ่าเป็นงานของเฮียเดย์อีกนะคะพรุ่งนี้แต่ว่าเอสแอน
โอ้
ที่หน้าร้าน
ติดเรียนนะคะ
ยาเลย
เลย
จ้ะ
ของเฮเดอีกนะครับ
อืมยาเลย
พรุ่งนี้เรียนธรรมะหนึ่งวันนะคะ บอก FC ทุกคนเลยนะคะ
เอาไปทอดเอาชุบแป้งทอดเนาะ
พรุ่งนี้งดไลฟ์สด
เนาะจ่าเอ็ม
อืม
นะคะช่องเอสแอน
ยาเลย
ไม่ไม่รุ่งบอก
ถ้าจะปลูกกระท่อมปลูกไอ้กัญชาดีกว่า
เออเดี๋ยวให้ลูกสาวมาไลฟ์
ว้ายกลัวเขาจับ
จ้ะ
อ้าว เดี๋ยวมันก็ถูกกฎหมายก็ปลูกไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวให้ลูกสาวมาไลฟ์
ก็ให้ให้ปลูกเฉพาะที่ที่มี
จ้ะ
กัญชาเป็นพืชอายุสั้นด้วย
เอกสารสิทธิ์ไม่ใช่บอก
ปลูกไม่กี่เดือนได้เก็บผลผลิต
โอ้ใบกระท่อมยิ่งปลูกยิ่งโต ยิ่งปลูกยิ่งโตนั่นเด
โอ้ย เราเด็ด้ใบมันก็บ่ได้ออกเด้อ
เราไม่ต้องเด็ดปลายมันเราก็เด็ดตั้งแต่ใบแรกมันเนาะ
จ้าพี่สีนวล
เก็บใบมันปุ๊บมันก็พังยอดออกเพื่อมันสิแก่เพื่อมันสิได้มาตรฐาน มันไม่ได้ออกมื้อนี้ละเข้มมื้อนี้ได้ใบกระท่อมนะ
โอ้สวัสดีค่ะ
เอาเห็นเขาปลูกเนาะลายแท้
พี่จันจิราพี่นภาสวัสดี โอเคค่ะคลิปนี้ก็ขออนุญาตลงเพียงแค่นี้นะ
มันก็ค่อนข้างที่จะพร้อมแล้วเนาะ
ค่ะบรรยากาศนะคะนี่ค่ะ
โมงแล้ว เจ็ดโมง
เจ็ดโมงสิบ
ตอนนี้ลุงบอกว่าเริ่มเริ่มเก้านาฬิกา
นมเปรี้ยว ไอ้นมเปรี้ยวป่ะเนี่ย
อืม
ลุงใช้ครีมที่ขายไหมจ๊ะ
เนียน
นมเปรี้ยว
ผิวหน้าเด็ก
นมเปรี้ยวมันติดในโพธิ
ป้าแตนป้าแตนใช้อยู่นะคะก็หน้าหน้าป้าแตนเด็กนะคะ
นมเปรี้ยว นมเปรี้ยวเอ้ย นมเปรี้ยวมานี่มา
อ่าหน้าสวยขึ้นนะ
แม่เองดีขึ้นยัง แม่เองดีขึ้นยัง
น่าจะยัง
เอาแล้วนะคะ เอาแล้ว
<laughs>
เปรี้ยวไม่รู้
บอกบอกเปรี้ยวบอกอย่าถามถึง
วันบอกว่าพรุ่งนี้เก้าโมงสิบเก้านาทีเลิกดี
อย่างนั่นไง
ตื่นแล้วเนาะผมจะได้บอกน้องออกโอเค
เออลุงคะครีมน้ำหนักสิบกรัมเหรอคะ
เก้าโมงสิบเก้านาที
จ้ะ
ค่ะ
มีไหมมีข้างกล่องเขียนไหมนะ
ค่ะ
มีไหม
มีครับ
TP ค่ะ
สิบกรัมนะครับ
เสืออ่านภาษาอังกฤษค่ะ TP อะไร
ปริมาตรสิบกรัม
ทีคีสกิน
พีพีสกิน
TP Skin ค่ะพอดีไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะคะ
เนโทโร่
ก็เลย
พูด พูดสักสามพูดสักสามสี่รอบก็ติดปาก
ถามคนที่มีความรู้ค่ะ
ถ้า
แล้วครับ
TP Skin TP Skin
ไม่ไม่มีรอเรือค่ะ
Skin
ไม่มีรอเรือ
สกิน
สุรินทร์เขาจะออกรอเรือลุง
สกิน
นั่นมันสกรีนแล้วนั่นน่ะสกินสกินกิน
สุรินทร์สุรินทร์
อ๋อ
กินข้าวดิแหละ
T TP Skin โอเคค่ะ
จ้า มันกินข้าวนั่นแหละ
ค่ะ
กินข้าว
โอเคค่ะ เดี๋ยวให้ลุงไปอาบน้ำเนาะค่ะ จะได้แกจะได้แต่งตัว
ทีพีก็คือแตนพล
TP Skin ค่ะ โอเคค่ะ
อะไรนะจ่าเอ็ม
แตนพล แตนพล
พีพี
เอ่อจะ อะไรนะจะเอ็มว่าอะไรนะ
แสนพล
แตนพลสกิน เอ้าจริงจริงตัวย่อเนาะ
จริงๆจริงๆใช่จริง
เอ๊ะ
ทีก็ต่อเต่าไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวถามเดี๋ยว
ใช่อยู่ใช่อยู่
แม่แม่สคริปต์ถามถามจ่าเอ็มว่า
จ่าเอ็มอย่าเพิ่งปล่อย เดี๋ยวแม่ไปเอาโทรศัพท์ก่อนจ่าเอ็มหยุด
อ่ะอย่าเพิ่งปล่อยเลยแม่เร็วเร็วเอาคลิปจ่าเอ็มดิจ่าเอ็มยืนตรงนี้หน่อยเร็ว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 
ได้ครับได้
ยังไม่เคยได้คลิปจ่าเอ็มเลยนะคะ ตั้งแต่มาอยู่เนี่ยค่ะ
จ่าเอ็มพูดนั่นแหละ
อืม
ทีกับแตนคน
นั่นไง ผมว่าแล้ว ลุงเฉลยแล้วนะครับ
ขายทีพีรวยๆกับทุกคนนะครับสายลุย
ทีพีเป็นรหัสครับ เป็นรหัสของลุงกับป้านะครับ
ทีพีแตนพลอ๋อทีพีแตนพลอ่าครีมแตนพลพะนะอาวสัน
ครีมแตนพล
อ่าสวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
ป้าแตนต้องมาก่อน
วันนี้อยู่กับจ่าเอ็มนะคะ
ป้าแตนต้องมาก่อน
เอ่อจ่าเอ็มสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่านะคะจ่าเอ็มมีความรู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้เอ่อบริษัทมนโอมได้เปิดตัวเกิดขึ้น
ครับก็
ยายยายสมอนหันกล้องให้หนูหน่อย
แสดงความยินดีกับลุงกับป้านะครับ ที่จะมีแบรนด์เป็นของตัวเองนะครับ เพราะว่าจะได้มีรายได้
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เข้ามา
ค่ะ
ผมเชื่อว่ารายได้น่าจะสูงพอสมควรนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าจะขายพวกครีมแบบนี้
ค่ะ แล้วจ่าเอ็มได้ทดลองใช้หรือยังเอ่ย
ยังครับ แต่ซื้อไปแล้วครับ เดี๋ยวจะลองใช้ซื้อเมื่อคืน
ซื้อเรียบร้อยแล้ว
ครับ ซื้อเมื่อคืนแล้วหนึ่งกระปุก
ได้ของเรียบร้อยแล้ว
ครับ
โอ้โหจ่าเอ็มได้ของแล้วนะคะ
แม่ยังไม่ได้เลยแม่สั่งจองไป
เออลุงคะ ซื้อก่อนค่ะ
ซื้อได้ครับ ซื้อได้ไปซื้อเลย
ลุงซื้อ
อ่ะ
TP ก็คือลุงบอกแล้วเมื่อกี้
ทีพี
TP ย่อมาจากแตนพลนะครับ
ย่อมาจากแตนผลนะวิธีจำ
ค่ะ
แตนพล
ง่ายๆนะฮะ
แอนโพนสกิน
สกิน ใช่ครับ
ว่าแตนนำหน้านะฮะ
ใช่ครับป้าแตนมาก่อนนะครับ
ตัวทีนะครับ
เพราะว่าครีมป้าแตน
อืม
ป้าแตนเป็นคนใช้แล้ว
วิธีจำนะครับวิธีจำนะครับ
นำหน้าไม่พอนะครับ เป็นหลังคาด้วย
<laughs> นั่นไง
ตัวทีดิเหมือนลุงมาอยู่ใต้ป้าเลย
อืม ยืนยืนสูงกว่า
ที
สวยสวยสวยนะ ออกแบบสวยมาก
เอาแล้วเหรอ
แตนผลนั่นเองเนาะวิธีจำนะตามที่ลุงบอกนะครับ
ฮะ
ทีสกิน
TP Skin นะครับ
ทีพี
แล้วก็ติดปากนะครับคำนี้
ติดปากมากครับ
ติดหรือยัง ติดหรือยัง ติดยัง ต้นฮัก
ติดปากเลยครับ TP Skin
อือหือ
ไอ้คำนี้ง่ายมากครับไม่ใช่
ต้นฮัก
แต่ไม่ใช่ TPI นะครับ
ต้นฮักนี่เป็นคนเก่งภาษาอังกฤษนะครับ ดูจากพื้นฐานแล้ว
เก่งมาก เก่งมากเลยครับ
ดูจากพื้นฐานแล้ว น่าจะเก่งภาษาอังกฤษนะครับ
โอ้ตกตกภาษาอังกฤษเป็นวิชาแรกเลยครับ อันนี้
โห ผมได้เกรดสี่นะ
วิชาอะไรก็ได้ที่ผมไปได้หมด ยกเว้นเอ่อวิชาที่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะครับ
อ๋อภาษาอังกฤษจะไปไม่เป็น
ใช่ครับ และวิชาอื่น ๆ ที่มีภาษา
ภาษา
อังกฤษเกี่ยวข้อง
จีนล่ะ ภาษาจีนล่ะ
ไม่ได้เลยครับ
มาแล้วค่ะ ซื้อเรียบร้อยค่ะ
อ๋อพี่แอนนะครับโอ้โห
นี่นะคะ
พี่แอนจัดแล้วนะครับ
จัดแล้วนะคะ นี่ค่ะ FC ทุกคน
เฮงเฮงปังปังรวยรวยๆ นะครับ
นี่ค่ะ จัดแล้วนะคะ มีเอ่อ TC TP
ทีที
อะ TP Skin
TP อ่า
นะคะ แล้วก็มีอะไรนะ
เจล
เจลล้าง
เจล
ล้างหน้า
หน้า
ล้างหน้า
แถม
แถมเห็นป้าแตนบอกว่าครีมตัวนี้มีดารา เอ่อใช้ด้วยนะคะ คือเอ่อพี่แพทณปภานะคะ อยู่ใน
อืม
โอ้
ตัวนี้ด้วยนะคะ
น้องเพชรน้องเพชรใช้นะคะ
อุ้ยดีมากเลยค่ะ
น้องเพชรนะคะ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะคุณเอ่อน้องเอ่อคุณเอ่อพี่แพทค่ะ พี่แพทณปภา
น้องเพชรค่ะ น้องเพชรค่ะ
อ๋อน้องแพทนะคะจะเราอายุเยอะมากกว่าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลองคืนนี้เลยนะคะ
ลองใช้เลยครับ
จ้ะนะคะ เพราะว่าเขียนป้าใช้แล้วรู้สึกว่าป้าหน้าดีขึ้นมาก เพราะว่าถามหลายครั้งแล้ว
หน้าผ่องใสนะครับ มีออร่าครับ
เพราะว่าเอสเอ็นเป็นคนสุรินทร์เนาะผิวก็จะไม่
นี่ใจเอ็ม
ไม่
ใจเอ็มอะไร FC บอกว่า
ไม่เนี่ยค่ะ ก็เลยอยากจะใช้ดูนะคะ
ทีพีคือตาพล
นี่ค่ะ
ทีพีคือป้าแตน
อ่าวันนี้ทุกคนสั่งจองได้เลยนะคะ
ทีพีแตนแอนพล
ผ่านช่องแอนแฟมิลี่แอนได้ค่าคอมด้วยค่ะ
อ่านอ่านได้หลายแบบ
ซื้อเองได้ค่าคอมด้วยนะคะ
แล้วแต่มุมมองนะ
เมื่อกี้ป้าแตนบอกนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนนะคะ
แล้วแต่มุมมองแต่ละคน
จัดเลยนะคะจัดเลยนะคะจ้ะ
ก็นี่นะครับ
อ่ะ
พี่แอน
ถ่ายถ่ายถ่ายรูปให้พี่หน่อย
อุดหนุนสินค้าป้าแล้วนะครับ พี่แอน
โอเคค่ะ ขอบคุณน้องเอ็มนะคะจ้ะ
บรรยากาศประมาณนี้เนาะเช้าเช้าๆ
เอ่อสามารถ
ก็ใกล้แล้วนะครับเจ็ดโมงเจ็ดโมงจะครึ่งแล้ว เดี๋ยว
ไม่ได้นะคะแอดมาเลย
ชุดบายสีจากพี่นาทีก็คงมาถึงนะครับ
สั่งไปที่ของป้าได้เลย